โรงเรียนบ้านดู่สหราษฎร์พัฒนาคาร ได้มีการเตรียมความพร้อมในการเปิดเรียน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างเข้มงวด โดยการปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และนโยบายต่างๆของกระทรวงศึกษาธิการ รวมทั้งได้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และนโยบายต่างๆของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และนโยบายต่างๆของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านดู่สหราษฎร์พัฒนาคาร นำโดยผู้อำนวยการพิษณุ คามวาสี ได้เตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้า พร้อม ดังนี้ หนึ่ง ความพร้อมด้านครู มีการฉีดวัคซีนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคน สอง ความพร้อมด้านนักเรียนและผู้ปกครอง ฉีดวัคซีนร้อยละเก้าสิบขึ้นไป และแจกเงินเรียนฟรี สิบห้า ปี ค่าอุปกรณ์การเรียน และค่าเครื่องแบบนักเรียน สาม ความพร้อมด้านความสะอาดของโรงเรียน มีการฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อทุกอาคาร และทำความสะอาดในบริเวณโรงเรียน สี่ ความพร้อมด้านเผชิญเหตุ และผ่านการประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ห้า สถานศึกษาพร้อมจัดการเรียนการสอนภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านดู่สหราษฎร์พัฒนาคาร มีการคัดกรองนักเรียนทุกคน ก่อนเข้าโรงเรียนในทุกเช้า และมีกิจกรรมการทำความสะอาดโรงเรียน ตามเขตงานรับผิดชอบ เวลา แปดนาฬิกาตรง จัดกิจกรรมหน้าเสาธง และก่อนเข้าห้องเรียนมีการล้างมือด้วยสบู่และแอลกอฮอล์ พร้อมทำการเรียนการสอนต่อไป
ครับ สวัสดีค่ะผู้ปกครองค่ะเป็นไงคะนักเรียนวันนี้เปิดเทอมใหม่นักเรียนพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วก็มาโรงเรียนนี่บรรยากาศที่โรงเรียนตอนนี้ ระบบการป้องกันโควิดเป็นยังไงคะ
ก็ ก็ใช้รัดกุมนะฮะ
รัดกุมดีนะคะโรงเรียนของเราก็จะมีก่อนจะเข้าโรงเรียนเราก็จะมีเมื่อเช้าคุณตาได้มาส่งลูกเองหรือเปล่าคะ
อ่า มาแม่เออแม่เออยาย
อ๋อค่ะถ้าเกิดมาส่งเองก็จะเห็นได้ว่าก่อนจะเข้าโรงเรียนนะคะเราก็จะมีการวัดอุณหภูมินะคะแล้วก็มีให้ มือล้างเจลให้เรียบร้อยนะคะแล้วเสร็จแล้วก็จะมีการเว้นระยะห่างนะคะแล้วบรรยากาศโรงเรียนเป็นไงคะดีไหมคะ
ก็ดีครับต้นไม้ร่มรื่นปลอดโปร่ง
น่า พอใจใช่ไหมคะค่ะ
ขอขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง นำโดยท่านดอกเตอร์สมบูรณ์ธรรมลังกา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง ที่ให้คำแนะนำและข้อเสนอแนะ ตลอดจนทุกท่านที่เป็นเกียรติในการรับชมวิดีโอการนำเสนอในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ